สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่สุขคนครับ มาพ้อกันอีกแล้วกับมดแดง แอลพีจี channel ครับ วันนี้มดแดงพาพี่น้องมากินนะแซ่บๆอีกครับ ถ้าบ่แซ่บมดแดงบ่พาพี่น้องกินแน่นอนครับ ตามสไตล์ของมดแดง วันนี้มดแดงพาพี่น้องมากินไส้ตันลวกจิ้มครับ กินกับน้ำพริก น้ำพริกปลาร้าครับ ตามพริกปลาร้า นี่ครับ น้ำแดงเอาต้องนี่ครับ จั่งใดก่อนกินแซ่บๆ มดแดงก็ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้มดแดงนำครับเด้อ มาพี่น้องมากินไส้ตันลวกจิ้มน้ำปลาร้าแซ่บๆ มดแดงครับ หอมน้ำปลาแดกครับเนาะ ซอยตอนใหญ่โหดหอม สุดยอดความแซ่บเลยพี่น้อง เป็นน้ำพริกปลาร้าครับ เผ็ดดีพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง น้ำมูกไหล เผ็ดเยอะ น้ำมูกไหลประจำเลยมดแดง กรุบๆ เลยพี่น้อง เผ็ดดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมากินลวกไส้ตันกับน้ำพริกปลาร้า พริกปลาแดกครับ นัวๆ นี่ครับ กับบรรยากาศนั่งกินหน้าห้องนะครับ เมื่อกี้คือจั่งฝนจะตกเลย ครึ้มๆ มา บ่ตกซ้ำมั้งผมว่านะครับ ไหลหนีบ่ได้ว่าจัก จั่งใดมดแดงขอบคุณพี่น้องสู่ทุกคนครับที่เบิ่งคลิปมดแดง แอลพีจี channel ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้มดแดงนะครับเนาะ ไผเข้ามาเบิ่งคลิปมดแดง แอลพีจี channel ขอให้สุขภาพแข็งแรงสู่ทุกคน เดินทางไปไสมาไสขอปลอดภัยสู่ทุกคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ ก็แล้วกันเนาะ ที่ค่อยพ้อคลิปหน้าว่ามดแดงจะพาพี่น้องมากินให้แซ่บๆ อีกครับ สวัสดีครับ สุดยอดของความแซ่บเลยพี่น้อง